กระทรวงสาธารณสุขผนึกกำลังสสส.จัดมหกรรม Long Life thai fit ฟิตกายฟิตใจออกกำลังกายทั่วไทย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเชิญชวนร่วมงานมหกรรมออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ณ กระทรวงสาธารณสุข เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและส่งเสริมการออกกำลังกายให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการนโยบายเพื่อให้คนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรค NCD มาโดยตลอด เริ่มต้นที่การรู้จักการบริโภคอย่างเหมาะสมจากการนับคาร์บเมื่อนับได้ก็จะเริ่มกินเป็นเรียกว่าคนกินคาร์บซึ่งได้รณรงค์ทั่วทุกภาคและมีพี่น้องอสม.และประชาชนเรียนนับคาร์บรวมกันแล้วกว่า 7 ล้านคน ซึ่งจากนี้อสม.ก็จะไปช่วยแนะนำประชาชนต่อจนเกิดคนกินคาร์บทั่วประเทศ
โรคภัยไข้เจ็บเอานิ่งนิ่งนิ่งพวกเรานั้นพร้อมออกเล่น
นอกจากการกินให้เหมาะสมแล้วการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็จำเป็นต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจจากบุคลากรสาธารณสุขและพี่น้องอสม.ในการสร้างความตระหนักรู้ให้ประชาชนหันมาสนใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย หวังว่าการจัดมหกรรมในครั้งนี้จะต่อยอดและยกระดับการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในด้านการมีกิจกรรมทางกายและการออกกำลังกายและกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องในอนาคตต่อไป
ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวามาซ้ายขวาซ้ายขวา
ขอเชิญชวนร่วมงานมหกรรม Long Life thai fit ฟิตกายฟิตใจออกกำลังกายทั่วไทยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในวันอาทิตย์ที่ 22 ธันวาคม 2567 ณ สวนกีฬากระทรวงสาธารณสุขสนามกีฬาคนกินคาร์บ
ซ้ายขวาซ้ายขวาไกล NCD และก็ไกลโรคภัยเฮ้
โดยในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์และเพลงไทยเดิมการแสดงรำถวายพระพรชุดพระเกียรติก้องฟ้ารำวตารพิธีเฉลิมพระเกียรติ และพิธีถวายพระพรชัยมงคลการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเทศกาลดนตรีจากศิลปินและดีเจชั้นนำของประเทศ โดยสมัครเข้าร่วมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย
Hey Yeah Hey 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 Whoa Yeah Okay.
สวัสดีค่ะ ไข่มุกรุ่งรัตน์นะคะ วันนี้ไข่มุกก็จะมาเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายกันค่ะ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 20 นะคะ ที่งาน
Long Life Thai Fit นะครับผม
ใช่ ฟิตกายฟิตใจออกกำลังกายทั่วไทยนะคะ มาสมัครกันเยอะๆนะคะ แล้วก็มาออกกำลังกายเต้นแอโรบิกด้วยกันค่ะ
แล้วเจอกันวันที่ 22 นะครับ
ใจฟิต Hey
ออกกำลังกันสักนิดร่างกายแข็งแรง
Hey Whoa Yeah.